ในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2550 สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย ได้จัดให้มีการอุปสมบท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลที่โพธิมณฑล ในครั้งนั้นมีข้าราชการสามเหล่าทัพ พ่อค้า และประชาชนเข้าร่วมการอุปสมบทจำนวน 86 รูป คณะผู้บวชได้จาริกศึกษาพุทธธรรมอย่างสังเวชนียสถาน จึงนำมาซึ่งการเรียนรู้และความซาบซึ้งในพระรัตนตรัย เข้าใจในวัฒนธรรมและสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ธรรมะของพระพุทธองค์ยังคงเป็นอกาลิโก เมื่อศึกษาอบรมครบถ้วนตามวันเวลาอันสมควรแล้ว จึงได้มีการหารือในเครือญาติธรรมที่มีฉายานามเดียวกันว่าโพธิ โดยใช้ฐานความศรัทธาของผู้มีสกุลเดียวกัน ก่อตั้งขึ้นเป็นกองทัพธรรม เพื่อช่วยกันสนับสนุน หนุนเสริม คุ้มครอง และพิทักษ์พระพุทธศาสนา โดยใช้ชื่อกลุ่มว่า ชมรมโพธิคยา 980 ด้วยความศรัทธาที่มั่นคง คณะบยส. ตั้งแต่รุ่นที่ 12 จบจนถึงปัจจุบัน ได้เข้าสู่การเป็นสมาชิกชมรมโพธิคยา 980 ทั้งนี้เพื่อการร่วมกันหนุนเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สร้างความมั่นคง คุ้มครอง และปกป้องพุทธจักรไทย โดยมีคุณมงคล สิมโรจน์ให้เกียรติเป็นประธานชมรมรุ่นแรก จากนั้นคุณชัชลวร เป็นประธานชมรมท่านต่อมาจบจนถึงปัจจุบัน คุณอภัยจันทนะจุลกะ พลเอกวิชิตยาทิพย์ และพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา เป็นรองประธานชมรมโพธิคยา 980 คุณสุประชัยวีรภุชงค์ เป็นเลขานุการชมรม คุณเกษมมุนจันทร์ และพันตำรวจโทอัฏฐาสิทธิ์พุ่มเกตแก้ว เป็นผู้ช่วยเลขานุการตั้งแต่เริ่มต้นจบจนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช 2551 ชมรมโพธิคยาได้จัดตั้งอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้น และต่อมาจึงได้ร่วมกันจัดกอล์ฟมหากุศลครั้งที่1ขึ้น เพื่อเป็นการสมทบกองทุนเข้าสู่โครงการการส่งเสริมพระสงฆ์ไทย ไปศึกษาและปฏิบัติธรรมเชิงลึกณแดนพุทธภูมิ จึงถือเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นในเวลาอันต่อเนื่องกัน คือชมรมโพธิคยา 980 ตั้งเป็นปฐม จากนั้นจึงได้เข้าสู่การจัดกอล์ฟมหากุศล และการกำเนิดของสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 เป็นผู้ดูแลโครงการดังกล่าว โพธิ หมายถึงโพธิญาณ คือปัญญาแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ คยา หมายถึงดินแดนที่ทรงตรัสรู้ ณ พุทธคยา จังหวัดคยา รัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย วิชาลัย หมายถึงแหล่งการศึกษาค้นคว้าในระดับมหาวิทยาลัยเปิด 980 หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษา สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ปัจจุบันตั้งอยู่ที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช รัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย เป็นองค์กรที่มีชมรมโพธิคยาให้การสนับสนุน โดยมุ่งให้สถาบันได้ดำเนินงานเพื่อการค้ำจุนพระพุทธศาสนา ซึ่งเริ่มโครงการแรก คือโครงการส่งเสริมพระสงฆ์ไทย ไปศึกษาและปฏิบัติธรรมเชิงลึก ณ แดนพุทธภูมิ ตามหลักสูตรพุทธภูมิศึกษา อันมีพระธรรมวรนายก เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานโครงการ พระเทพโพธิวิเทศ หัวหน้าพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาล เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร และได้รับเมตตาจากสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ขออนุโมทนา สถาบันโพธิคยาวิชาลัย ท่านมีท่านเจ้าคุณพระเทพโพธิวิเทศ หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย เป็นผู้อำนวยการ และคุณออส เลขาธิการโพธิคยาวิชาลัย ที่ได้ มีความดำริ จัดตั้งโครงการนี้ เพื่อให้โอกาส แก่ภิกษุสามเณรในดินแดนสุวรรณภูมิ ได้ไปศึกษา เชิงลึก เรื่องของพระพุทธศาสนา ในประเทศอินเดีย
และมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เป็นที่ปรึกษาของสถาบัน ตลอดจนมีพระธรรมทูตผู้ทรงความรู้มากความสามารถเป็นพระอาจารย์ พระวิทยากรในการให้การอบรม โดยคัดเลือกพระสงฆ์เข้าร่วมโครงการจาริกไปศึกษาตลอดเข้าพรรษาของทุกปี ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2557 รวม 6 รุ่น รุ่นละประมาณ 40 รูป ปัจจุบันในปี 2558 สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ได้ดำเนินงานภายใต้การสนับสนุนของชมรมโพธิคยา และมูลนิธิวีรภุชงค์ โดยมีคุณวินัยและคุณนวลละอวีรภุชงค์ ประธานมูลนิธิวีรภุชงค์ร่วมสนับสนุนมาตลอดระยะเวลากว่า 7 ปีแล้ว อันมีวิวัฒนาการในทุกด้าน เพื่อให้เกิดความสัมฤทธิ์ผลในทุกมิติ โดยมีลำดับการพัฒนาตามขวบปีดังนี้ พุทธศักราช 2552 ถึง 2557 ชมรมโพธิคยา ได้สนับสนุนสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ผลิตหนังสือประจำปี และพระธรรมทูตรวม 6 รุ่น ที่เข้าร่วมโครงการได้แก่ หนังสือที่ระลึกโครงการรุ่นที่ 1 ธรรมวิชัยจากแดนพุทธภูมิ เมล็ดกล้าแห่งโพธิรุ่นที่ 2 ธรรมวิชัยจากแดนพุทธภูมิรุ่นที่ 3 และพุทธพลิกโลกรุ่นที่ 4 5 และ 6 ตามลำดับปีโดยเป็นชุดหนังสือสรุปสาระสำคัญที่ได้ศึกษาทั้งปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวธซึ่งถือเป็นการสนับสนุนให้พระธรรมทูตสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้เป็นเอกภาพหนึ่งเดียว ภายใต้คำสอนของพระพุทธบิดาองค์เดียวกัน พุทธศักราช 2555 ทางชมรมได้เปลี่ยนตาสัญลักษณ์สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ให้เป็นรูปใบโพธิ์มีเลข 9 8 0 ออกแบบโดยพระธีรพันธ์ธีละโพธิ พุทธศักราช 2555 ชื่อโครงการส่งเสริมพระสงฆ์ไทย ไปศึกษาและปฏิบัติธรรมเชิงลึก ณ แดนพุทธภูมิอินเดียเนปาลรุ่นที่ 4 ได้ตัดคำว่าไทยออกจากชื่อโครงการ โดยมีการเปิดรับพระสงฆ์ในแดนสุวรรณภูมิให้เข้าร่วมโครงการด้วย เนื่องจากตระหนักว่าประเทศรอบบ้าน เช่นสปป.ลาว กัมพูชา พม่า เวียดนาม และศรีลังกา ล้วนแต่นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท สามารถผนึกร่วมกันได้ เหมือนดังที่ครั้งพระเจ้าอโศกมหาราช ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนามายังดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งทางสถาบันได้รับเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราช และเทียบเท่าจาก3ประเทศ เมตตาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้กับสถาบันด้วย ได้แก่ พระมหาผ่องสมเลิก ประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปป.ลาว พระติเทียนตำรองประธานสมัชชาสงฆ์ประเทศเวียดนาม และพระอัครมหาสังฆราชาธิบดีเทพวงศ์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และในปีเดียวกันนี้ทางสถาบันได้เพิ่มหลักสูตรการอบรมวิปัสสนากรรมฐานณศูนย์ปฏิบัติธรรมโมลีจังหวัดนครราชสีมา ตามดำริของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เป็นเวลา 30 วันก่อนจาริกไปศึกษาและปฏิบัติธรรมเชิงลึกณแดนพุทธภูมิในช่วงเวลาตลอด 3 เดือน พุทธศักราช 2557 ทางสถาบันได้ขยายเวลาหลักสูตรการอบรมวิปัสสนากรรมฐานจาก 30 วันเพิ่มเป็น 45 วัน โครงการพุทธพลิกโลกสัญจร คือโครงการที่ทางชมรมโพธิคยา 980 ได้ให้การสนับสนุนภายใต้การทำงานของสถาบัน เพื่อถวายความรู้แก่ภาคคณะสงฆ์และฆราวาส คือพระสงฆ์ในระดับพระสังฆาธิการและฆราวาส คือข้าราชการ ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีถึงปัจจุบันรวมแล้ว 4 ครั้ง กล่าวคือ พุทธศักราช 2556 จัดโครงการพุทธพลิกโลกสัญจร ร่วมกับจังหวัดพะเยาเชียงราย ถือเป็นครั้งที่ 1 ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาเป็นครั้งที่ 2 และจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นครั้งที่ 3 จวบจนในปี 2557 โครงการพุทธพลิกโลกสัญจรได้ร่วมกับจังหวัดมหาสารคาม ถือเป็นครั้งที่ 4 ตลอดจนได้มีการต่อยอดด้วยการจัดตั้งศูนย์ประสานงานพระธรรมทูตประจำภาค อาทิ ภาคอีสานจัดตั้งศูนย์ประสานงานที่จังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับเมตตาจากพระธรรมวรนายกเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา และภาคเหนือจัดตั้งที่วัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย โดยได้รับเมตตาจากพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ทำบันทึกข้อตกลงทางวิชาการ ร่วมกับองค์กรต่างๆ ดังนี้ พุทธศักราช 2556 สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ทำบันทึกข้อตกลง ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ในโครงการส่งเสริมและพัฒนาพระธรรมทูตจังหวัดพะเยาเชียงราย และในปีเดียวกัน ทางสถาบันทำบันทึกข้อตกลงทางวิชาการ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และบริษัท PricewaterhouseCoopers ABAS จำกัด โครงการพุทธพลิกสุวรรณภูมิ ชมรมโพธิคยา 980 ได้สนับสนุนการทำงานและการขับเคลื่อนของสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 อย่างต่อเนื่อง จนขยายวงกว้างไปยังนานาประเทศ ด้วยการจัดโครงการพุทธพลิกสุวรรณภูมิ ถือเป็นโครงการในการประชุมพระสงฆ์นานาชาติจาก 4 ประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย กัมพูชา เวียดนาม และสปป.ลาว เพื่อร่วมเสวนาเรื่องพุทธพลิกสุวรรณภูมิ ธรรมวิชัยพลิกปัญหาสู่มรรคา ณ โรงแรมโซฟิเทล เมืองเสียมราช ราชอาณาจักรกัมพูชา เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ด้วยมุ่งหวังที่จะร่วมกันหาแนวทางในการทำงานของพระสงฆ์ที่ทำเพื่อพระพุทธศาสนาในยุคโลกาภิวัตน์นี้ โดยสะท้อนถึงปัญหาสู่การแก้ไขเพื่อความเป็นเอกภาพและเกิดประโยชน์ในทุกมิติทางสังคม พุทธศาสตร์การทูต พุทธศักราช 2557 ชมรมโพธิคยา 980 จัดเสวนา พุทธศาสตร์การทูต ด้วยความร่วมมือจากเอกอัครราชทูตไทย และกงสุลใหญ่ประจำ 4 ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย กัมพูชา พม่า และเวียดนาม เพื่อให้ผู้นำได้ใช้หลักธรรมและวิถีพุทธให้เป็นหนึ่งเดียวในการสานสัมพันธ์ และประสานงานกันด้านต่างๆ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา และนำความผาสุกมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ โครงการโปรไทยสู่โลกแห่งธรรม สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 สนับสนุนการนำโปรไทยสู่โลกแห่งธรรม ถือเป็นการสนับสนุนแบบบูรณาการ โดยจัดมาตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2556 รวม 3 ครั้ง เพื่อมุ่งหวังให้นักกอล์ฟอาชีพ ได้สามารถนำหลักธรรม การเจริญสมาธิไปประยุกต์ใช้ในการแข่งขันและชีวิตประจำวัน ตลอดจนถือเป็นการประชาสัมพันธ์ ให้ชาวโลกได้เห็นในคุณค่าของผลการปฏิบัติธรรม ด้วยถือเป็นแนวทางหนึ่งของสถาบันที่มุ่งให้ชาวพุทธสามารถนำหลักธรรมไปใช้จนเกิดความสุขในชีวิตของตนเองได้ การบรรยายและการเผยแพร่เป้าหมายของสถาบัน คุณสุประชัยวีรภุชงค์เลขาธิการชมรมและสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ได้ขับเคลื่อนแนวทางของสถาบัน โดยการเป็นวิทยากรพิเศษ บรรยายในด้านนำหลักธรรมสู่การบริหารงานและชีวิต เพื่อเผยแพร่แนวทางของสถาบัน ที่ประสงค์จะให้ธรรมะนำทาง ตลอดจนการบอกเล่าประสบการณ์ และการบริหารงานด้วยหลักคุณธรรมนำธุรกิจ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับองค์กรทั้งภาครัฐ และเอกชนของไทย การส่งเสริมการศึกษาในระดับปริญญาเอก ชมรมโพธิคยา 980 ได้สนับสนุนการศึกษาด้านพุทธศาสตร์ ในระดับปริญญาเอก ณ สาธารณรัฐอินเดีย แก่พระสงฆ์และฆราวาสจำนวน 3 รูปคน ได้แก่พระมหาชัยนรงค์พัทธมุนี พระธรรมทูตรุ่นที่ 2 คุณอัชราวดีแมนชาติ และคุณภรดีเจรเกียรติ การแสดงมุทิตาสักการะ พุทธศักราช 2556 ทางชมรมได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ที่ปรึกษาของสถาบัน เข้าร่วมในพระราชพิธี สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ พระวรราชบิดาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา สถาบันโพธิคยาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก องค์พระประมุขสงฆ์แห่งราชอาณาจักรไทย ณ พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร สถาบันโพธิคยาเป็นเจ้าภาพร่วมในงานถวายพระเพลิง พระเทพโพธิวิเทศ ทองยอดภูริปาโร อดีตหัวหน้าพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาล ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของตระกูลโพธิ ณ วัดสะเกศ ทางสถาบันเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมพระศพ สมเด็จพระพุทธาจารย์ อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ผู้ให้ธรรมโอวาทแก่พระธรรมทูตก่อนจาริกไปศึกษาในดินแดนพุทธภูมิ ตลอดจนการถวายมุทิตาสักการะแก่พระสงฆ์ที่ปรึกษา และเมตตาแก่สถาบัน ในงานฉลองอายุวัฒนมงคลที่สำคัญสำคัญอีกหลายรูป การสนับสนุนงานวิสาขบูชาโลก ชมรมโพธิคยาให้การสนับสนุนการจัดนิทรรศการเทศกาลวิสาขบูชาโลก ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง การร่วมสนับสนุนในการประดิษฐานพระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ณ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช สาธารณรัฐอินเดีย หนังสือพุทธพลิกสุวรรณภูมิ 100 ปีสมณธรรมนำสันติภาพ ชมรมโพธิคยา 980 ได้สนับสนุนการจัดทำและจัดพิมพ์ หนังสือพุทธพลิกสุวรรณภูมิ 100 ปีสมณธรรมนำสันติภาพ เพื่อถวายเป็นอาจาริยาบูชา พระอาจารย์ใหญ่ ดร.พระมหาผ่องสมเลิก ประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาว เนื่องในโอกาสฉลองอายุวัฒนมงคล 100 ปี เมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2558 การจัดทัศนาธรรมแก่สื่อมวลชน สื่อมวลชนคือหนึ่งในกองทัพธรรมที่ให้การสนับสนุนการเผยแผ่ควบคู่กับชมรมและสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ด้วยดีเสมอมา ทางชมรมจึงได้จัดทัศนาธรรมณดินแดนพุทธภูมิเป็นประจำทุกปี การร่วมสนับสนุนบูรณะวัดไทยพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย ด้วยถือเป็นวัดไทยแห่งแรกในต่างแดน วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 ทางชมรมโพธิคยา และสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 วัดไทยพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย พร้อมคณะพระธรรมทูตไทย นำโดยพระเทพโพธิวิเทศ หัวหน้าพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาล และคุณสุประชัยวีรภุชงค์เลขาธิการสถาบัน ตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวไทยและอินเดีย ได้รับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จพระราชดำเนิน ณ วัดไทยพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย ในการนี้พระองค์ทรงพระเมตตาเจิมแผ่นทองมงคลฤกษ์หอวิปัสสนาวีรภุชงค์ณ วัดไทยพุทธคยา และทรงพระราชดำเนินทอดพระเนตรการบูรณะและพัฒนาวัดไทยพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดียด้วย การถวายยาและเครื่องเวชภัณฑ์ณโรงพยาบาล วัดไทยที่ประเทศอินเดียเนปาล และงานสาธยายพระไตรปิฎก การมอบบาลีไวยากรณ์ณสหภาพเมียนมา การมอบพระพุทธรูป ใบโพธิ์พระมหาบุรุษสิทธัตถะปางประสูติและรูปปั้นหมอชีวกกุมารพัฒน์แก่คณะผู้บริหารระดับประเทศ เช่นประเทศไทย กัมพูชา เวียดนาม และพม่าเป็นต้น ชมรมโพธิคยา 980 ได้ดำเนินงาน ในการอุปถัมภ์สนับสนุน ค้ำจุน เพื่อรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ดังที่ชมรมได้ตั้งปณิธานไว้ ณ บัดนี้ เราจักยังคงเป็นกองทัพธรรม ในการหนุนเสริมต่อยอดลมหายใจขององค์พระพุทธบิดา เพื่อสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นได้ด้วยหลักพุทธธรรม